ท่ามกลางชัยชนะของกลุ่มตาลิบันที่สามารถเอาชนะกองทัพอัฟกานิสถานได้อย่างรวดเร็วเกินคาดนะครับ ก็ส่งผลให้ชาติตะวันตกต้องปรับแผนการอพยพอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะการพาชาวอัฟกานิสถานที่เคยทำงานกับชาติตะวันตกออกจากประเทศนะครับ เนื่องจากเกรงว่าคนเหล่านี้เนี่ยจะตกเป็นเป้าสังหารของตาลิบันนะครับ เพราะว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้ว สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งบุกอัฟกานิสถานเมื่อ 20 ปีก่อนเนี่ยมีพลเมืองอเมริกันแล้วก็ชาวอัฟกานิสถานที่ทำงานด้วยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งก่อนที่ตาลิบันจะบุกกรุงคาบูลได้สำเร็จเนี่ยก็ได้อพยพชาวอัฟกานิสถานไปยังสหรัฐแล้วราว 2,000 คนนะครับ แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้สหรัฐเนี่ยต้องวางแผนการอพยพอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็ปรับแผนใหม่ทั้งหมด เนื่องจากความผิดพลาดหนึ่งของสหรัฐเนี่ยคือการปิดฐานทัพอากาศก่อนที่จะอพยพคนออกได้ทันนะครับทำให้ต้องใช้พื้นที่อากาศยานกรุงคาบูเป็นจุดอพยพนะครับซึ่งก็เป็นจุดสุดท้ายที่ยังถูกควบคุมโดยสหรัฐอยู่ โดยสหรัฐนะครับได้เจรจากับกาตาร์นะครับในการขอให้ประเทศกาตาร์เนี่ยเป็นจุดพักคอยสำหรับผู้อพยพที่อพยพออกมาจากอัฟกานิสถานนะครับแล้วก็เจรจากับแกนนำตาลิบันในการขอให้รับรองความปลอดภัยนะครับแล้วก็ห้ามยุ่งกับกองกำลังสหรัฐที่ดูแลพื้นที่ท่าอากาศยานกรุงคาบูอยู่ รวมถึงนะครับก็ควบคุมการจัดการจราจรทางอากาศของอัฟกานิสถานทั้งประเทศนะครับแล้วก็ประกาศให้น่านฟ้าอัฟกานิสถานเนี่ยเป็นเขตปฏิบัติการทางทหารนะครับซึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับก็คือมีชาวอัฟกานิสถานจำนวนมากเนี่ยเดินทางมาที่ท่าอากาศยานกรุงคาบูนะครับแล้วก็ในช่วงต้นนะครับส่วนใหญ่ก็ลงไปยังพื้นที่ปฏิบัติการบินนะครับจนทำให้เกิดความวุ่นวายนะครับแล้วก็ความไม่ปลอดภัยขึ้น ซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอยู่นานครับกว่าจะจัดระเบียบได้ จากจำนวนทหารสหรัฐราวๆ 1,000 คนที่ยังเหลืออยู่นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ออกคำสั่งฉุกเฉินนะครับให้กองพลส่งทางอากาศที่ 82 นะครับแล้วก็หน่วยนาวิกโยธินบางส่วนเนี่ยเข้าไปยังอัฟกานิสถานเพื่อดูแลการอพยพนะครับโดยภายใน 2 วันเนี่ยก็ทำให้จำนวนทหารสหรัฐในอัฟกานิสถานเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นราวๆสัก 4,000 นายนะครับ สหรัฐเนี่ยก็กำลังเพิ่มขีดความสามารถในการอพยพนะครับให้ได้สูงสุด 5,000 คนต่อวันนะครับหรือว่าเทียบเท่าเครื่องบิน C-17 จำนวนราว 10 เที่ยวบินครับ การวิเคราะห์นี้นะครับเราจะดูข้อมูลจากเว็บไซต์ Flightradar 24 นะครับซึ่งรับข้อมูลจากระบบติดตามอากาศยานอัตโนมัติ ADS-B นะครับที่ติดตั้งบนอากาศยานทุกลำนะครับว่ามีอากาศยานใดบ้างที่ปฏิบัติภารกิจนะครับแล้วก็วิเคราะห์ภารกิจของเครื่องบินแต่ละแบบของกองทัพสหรัฐนะครับว่าทำอะไรบ้าง กองทัพสหรัฐนะครับมีขีดความสามารถในการเคลื่อนย้ายกำลังพลทางยุทธศาสตร์นะครับอย่างน้อย 1 กองพลไปทั่วโลกครับภายใน 48 ชั่วโมง ซึ่งภารกิจนี้ครับทำให้มีทั้ง C-17 แล้วก็ C-5 นะครับเดินทางมายังอัฟกานิสถานเพื่อส่งกำลังพลเพิ่มเติมอีกนะครับราวๆ 3,000 กว่านายนะครับพร้อมยุทโธปกรณ์ได้อย่างรวดเร็ว เครื่องบินหลักที่ทำหน้าที่ลงจอดแล้วก็อพยพนะครับก็คือเครื่องบินลำเลียงแบบ C-17 นะครับซึ่งปฏิบัติการจากฐานทัพอากาศสหรัฐที่อยู่รอบๆประเทศอัฟกานิสถานนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมาจากฐานทัพอากาศในประเทศกาตาร์นะครับ โดยในระหว่างทางเนี่ยก็จะมีเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศแบบ KC-135 แล้วก็ KC-10 นะครับ ก็คอยวนรอนะครับสำหรับเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ เนื่องจากสนามบินปลายทางเนี่ยอาจจะไม่มีขีดความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงได้ในขณะนี้ณตอนนี้แล้วนะครับ การบินเข้าอัฟกานิสถานจากกาตาร์นะครับจะบินสู่อ่าวเปอร์เซีย ตัดผ่านประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับหรือว่า UAE แล้วก็ตัดสู่ประเทศโอมานนะครับเลี้ยวซ้ายตรงอ่าวโอมานนะครับเข้าไปยังปากีสถาน แล้วก็เข้าสู่ทางใต้ของอัฟกานิสถาน ก่อนจะหักเลี้ยวขึ้นไปยังกรุงคาบูลต่อไปนะครับ ขากลับเนี่ยก็จะบินแบบเดียวกันนะครับ ซึ่งใช้เวลาไปและกลับราวๆ6ชั่วโมง ตรงนี้เนี่ยก็สามารถขอรับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้จาก KC-135 แล้วก็ KC-10 นะครับที่จะบินวนรออยู่บริเวณอ่าวโอมานตลอดเวลา รวมถึงมีบางครั้งนะครับที่ KC-135 แล้วก็ KC-10 เนี่ยไปบินรอเหนือกรุงคาบูลนั่นเองนะครับเนื่องจากกองทัพสหรัฐนะครับเข้าควบคุมการจัดการจราจรทางอากาศของอัฟกานิสถานนะครับแต่คาดว่าจะใช้งานระบบเรดาร์ภาคพื้นดินได้เพียงในท่าอากาศยานกรุงคาบูลเท่านั้น ทำให้เราคาดว่าน่าจะมีอากาศยานควบคุมและแจ้งเตือนแบบ E2 นะครับบินวนเหนือน่านฟ้าอัฟกานิสถาน แม้จะไม่ปรากฏข้อมูลใน ADS-B ก็ตาม สำหรับการติดต่อสื่อสารนะครับแล้วก็การควบคุมและสั่งการปฏิบัติการภาคพื้นดินในการดูแลความเรียบร้อยของการอพยพเนี่ยซึ่งต้องใช้การประสานงานกับหน่วยภาคพื้นดินนะครับจึงมีอากาศยานแบบ E-11A นะครับทำหน้าที่เป็น Battlefield Airborne Communication Node นะครับซึ่งจะทำหน้าที่เชื่อมต่อทั้งภาพและเสียงแล้วก็ข้อมูลนะครับทางอากาศแล้วก็ภาคพื้นดินเข้าด้วยกันนะครับเป็นเครือข่ายเพื่อที่จะเป็นรีเลย์ทำให้กำลังทางอากาศแล้วก็กำลังภาคพื้นดินเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยกองทัพสหรัฐก็ยังมีเครื่องบินข่าวกรองทางสัญญาณนะครับแบบ RC-135W นะครับ Reverse Join บินอยู่เหนือกรุงคาบูลนะครับซึ่งตัวอากาศยานเนี่ยมีขีดความสามารถในการตรวจจับระบุตำแหน่งระบุตัวตนนะครับของสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้ในการดักรับข้อมูลข่าวกรองเหนือกรุงคาบูลนะครับแล้วก็สามารถส่งต่อข้อมูลเนี่ยไปยังหน่วยข่าวกรองหรือว่ากองกำลังภาคพื้นดินของสหรัฐในพื้นที่ได้ เนื่องจากกองกำลังของสหรัฐเนี่ยต้องดูแลความปลอดภัยโดยรอบของท่าอากาศยานคาบูลนะครับแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยตาลิบันจะมีการปิดกั้นพื้นที่บางส่วนนะครับโดยเฉพาะถนนที่จะเดินทางไปสู่ท่าอากาศยานกรุงคาบูลเพื่อที่จะปิดกั้นไม่ให้ชาวอัฟกานิสถานเนี่ยอพยพออกไปได้ก็ตาม โดยรวมแล้วครับคาดว่าปฏิบัติการทางอากาศในลักษณะนี้นะครับก็จะยังคงอยู่ไปสักพักหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่พบอากาศยานใดที่มีขีดความสามารถในการโจมตีอยู่ในบริเวณดังกล่าวนะครับโดยเฉพาะอยู่ในบริเวณเหนืออัฟกานิสถาน ซึ่งตามข้อมูลแล้วเนี่ยบริเวณใกล้เคียงเนี่ยก็จะมีกองเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Ronald Reagan นะครับอยู่ที่แถบอ่าวเอเดนนะครับซึ่งก็เป็นจุดที่ใกล้ที่สุดแต่คาดว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์ใดที่ทำให้ต้องมีการใช้กำลังทางอากาศนะครับ แต่ในห้วงอากาศเนี่ยในบางครั้งนะครับก็จะปรากฏอากาศยานแบบ AC-130J นะครับแล้วก็ AC-130W นะครับซึ่งก็เป็นเครื่องบินลำเลียงที่ติดปืนใหญ่โจมตีขนาดหนักนะครับสำหรับโจมตีภาคพื้นดินเนี่ยบินวนรออยู่เป็นบางครั้งนะครับซึ่งก็คาดว่าอาจจะเพื่อรับมือในกรณีที่เกิดสถานการณ์ความขัดแย้งรุนแรงนะครับจนต้องมีการเรียกการสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดซึ่งเครื่องบินแบบ AC-130 เนี่ยก็สามารถที่จะให้การสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดได้นะครับเพราะว่าถ้าจะต้องรอเครื่องบินขับไล่เนี่ยก็ต้องรอเครื่องบินจากฐานทัพอากาศในกาตาร์นะครับซึ่งกว่าจะมาถึงนะครับก็ใช้เวลาราวๆ2ชั่วโมงแล้วก็มี time on station นะครับ น้อยนะครับเพราะว่าบินระยะไกลครับ คาดว่าปฏิบัติการทางอากาศทั้งหมดนะครับจะถูกควบคุมจากศูนย์ปฏิบัติการทางอากาศแล้วก็อวกาศของสหรัฐนะครับในฐานทัพอากาศในกาตาร์นะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยก็จะรับหน้าที่ควบคุมปฏิบัติการทางอากาศในแถบตะวันออกกลางนะครับโดยเฉพาะในอิรักซีเรียแล้วก็อัฟกานิสถานนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้คือรีวิวการปฏิบัติการทางอากาศคร่าวๆของกองทัพสหรัฐนะครับในพื้นที่ของอัฟกานิสถาน ซึ่งการอพยพเนี่ยก็ยังคงจะมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมีชาวอเมริกันอยู่ราวๆ 10,000 คนนะครับที่ยังติดค้างอยู่ในอัฟกานิสถาน ยังไม่นับรวมถึงชาวอัฟกานิสถานนะครับที่เคยทำงานให้สหรัฐที่บางส่วนเนี่ยก็ยังอยู่ในท่าอากาศยานกรุงคาบู บางส่วนเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะเข้าถึงตัวท่าอากาศยานได้นะครับแล้วก็มีบางส่วนเนี่ยที่ยังเป็นชาวตะวันตกนะครับของประเทศอื่นๆที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐแล้วก็เป็นประเทศของนาโต้นะครับที่เข้ามา ดำเนินการแล้วก็ปฏิบัติการในอัฟกานิสถานที่ต้องการการอพยพเช่นกันก็น่าจะมีปฏิบัติการทางอากาศไปในลักษณะนี้อีกสักพักหนึ่งครับจนกว่าปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยจะจบลงครับแล้วก็ การอพยพเนี่ยสหรัฐประกาศแล้วนะครับว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ประชาชนที่อยู่นอก เขตท่าอากาศยานได้นะครับประชาชนเหล่านั้นเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะเดินทางมาที่ท่าอากาศยานด้วยตนเองครับ